สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีน้ำมันเต็มตะเกียงเนาะมีหลายอย่างเลยแหละการอธิษฐานด้วยส่วนหนึ่งเนาะน้ำมันก็จะเต็มตะเกียงอีกอันหนึ่งคือเราต้อง รักพระเยซูเนาะ เราต้องรักพระเยซู และก็รักกันและกันด้วยนั่นคือแสดงว่าน้ำมันเต็มตะเกียง ถ้าเราบอกว่าเรามีน้ำมันเต็มตะเกียงแต่เราเกลียด เกลียดคนอื่น อาจจะเป็นคนไม่เชื่อหรือคนที่เชื่อในพระเจ้าด้วยกัน นั่นเป็นสัญญาณว่าน้ำมันเราไม่ได้เต็มตะเกียงนะเพราะว่าถ้าเรารักเนี่ย ถ้าเรารักพระเยซูแล้วก็รักคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ชี้วัดเราว่าเรามีน้ำมันเต็มตะเกียงเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ เราจะมา ให้พระเยซูเองเป็นผู้รื้อฟื้น ความรักในชีวิตของเรานะคะ พี่น้องใครเห็นด้วยว่าพระเยซูเป็นผู้ที่สมควรที่เราจะรักอันดับหนึ่งยกมือขึ้น
อาเมน
เอาใครใครเห็นว่า พระเยซูเป็นผู้ที่รักเราที่สุดด้วยยกมือขึ้น
อาเมน
อืมเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย ใคร เห็นว่าเราจำเป็นเราควรจะรักพระเยซูอันดับหนึ่ง ยกมือขึ้นค่ะ
ฮาเลลูยา
อ่า และก็ใครเห็นด้วยว่า เรา จำเป็นจะต้องรักกันและกันด้วย ยกมือขึ้นค่ะเย้ เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ตัวนี้ตายอยู่
แล้ว จริงๆเรารักกันและกัน และก็เรารักพระเยซูไม่ได้ด้วยตัวเองนะพี่น้อง ถ้าปราศจากการเปิดเผยสำแดงว่าพระเยซูรักเราแค่ไหน เราจะไม่มีทางรักพระเยซูต่อ เข้าใจไหมคะและถ้าปราศจากความรักของพระเยซูก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มล้นอยู่ในเราเราจะรักกันและกันไม่ได้ เราจะมีเงื่อนไขเราจะมีข้อแม้ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเห็นด้วยว่าจะขอพระเจ้ารื้อฟื้นความรัก ให้เราน่ะรับรู้ความรักของพระเยซูมากขึ้นโอเคไหมคะและให้เรารักพระเยซูมากขึ้นด้วยและให้เรารักกันและกันมากขึ้นด้วยโอเคไหมคะเอาใครบอกว่าเป็นคนนั้นให้ยกมือขึ้นค่ะ โอเค ธันวาไม่ยกเหรอลูกยกมือขึ้นอยาก อยากรักพระเยซูมากขึ้นไหมลูกอยากเนาะอ่า อ่ะประกาศการยกโทษก่อนเอาพูดนะทุกคนต้องยกโทษตัดสินใจเนาะอ่ะพูดตามพูดตามนะคะ อ่ะมองหน้าป้านางมองมาที่นี่ บอกว่าพระเยซู
พระเยซู
มาพูดตามพระเยซู
พระเยซู
ขอบคุณพระองค์
ขอบคุณพระองค์
ที่ยกโทษให้ลูกแล้ว
ที่ยกโทษให้ลูกแล้ว
ลูกขอตัดสินใจ
ลูกขอตัดสินใจ
ยกโทษให้ทุกคน
ยกโทษให้ทุกคน
รวมทั้งตัวเองด้วย
รวมทั้งตัวเองด้วย
ธันวายกโทษให้ทุกคนหรือยังลูกยกโทษแล้วเนาะยกโทษให้ลุงพอหรือยัง ยกหรือยังลูกยกโทษให้ลุงพอไหมเออ อ่ะ ลูกเชื่อว่า
ลูกเชื่อว่า
พระองค์ยกโทษให้ลูกแล้ว
พระองค์ยกโทษให้ลูกแล้ว
แล้วลูกก็ยกโทษให้ทุกคนแล้ว
และลูกก็ยกโทษให้ทุกคนแล้ว
อาเมน
อาเมน
โอเค โอเคนะเราจะไปร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ไม่มีใครบ่มีผู้ใดที่จะฮักเฮาคือพระเยซูฮักเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีใครตายไถ่บาปแทนเราไม่มีใครไปนรกแทนเรานะคะไม่มีใครดีกับเราเท่ากับพระเยซูนะคะคนอื่นอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่พระเยซูดีกับเราตลอดเวลานะคะ คนอื่นอาจจะรักเราโกรธเราเกลียดเราแต่พระเยซูรักเราตลอดเวลาและก็มั่นคงนิรันดร์นะคะ
บ่มีผู้ใดจะเปรียบปานพระเจ้าของลูกทรงนำความสันติสุขในรักแท้ที่ไม่เหมือนใคร ลูกเป็นคนบาปแต่ยังรักยังให้อภัย ชีวิตไม่มีความหมายแสนสุขใจที่มีพระองค์ บ่มีผู้ใด สิ่งใดหรือใครทั้งสิ้น มาเติมหัวใจ และสลายได้ดังพระองค์ ทรงเสริมทรงสร้างทรงเป็นทุกอย่างทรงรักมั่นคงขอบคุณในความซื่อตรงที่พระองค์ทรงนำตลอดมา ไม่มีผู้ใด ยิ่งใหญ่เท่าองค์ราชัน ทรงนำความฝันให้โลกมีความหวังขึ้นมา พระเจ้าผู้เดียวที่ฟังคำร้องจากใจของเรา เป็นความชื่นบานยามลา ให้โลกมีกำลังก้าวไป บ่มีผู้ใด มาทดแทนพระเจ้าของลูกอยากเดินในทางที่ถูกโปรดปกป้ คุ้มครองพ้องภัย ขอสารภาพว่าลูกรักพระองค์สุดใจ มอบจิตวิญญาณใจกายถวายองค์ผู้ทรง
ฮาเลลูยา
ไม่มีผู้ใด ยิ่งใหญ่เท่าองค์ราชัน ทรงนำความฝันให้โลกมีความหวังขึ้นมา พระเจ้าผู้เดียวที่ฟังคำร้องจากใจอุรา เป็นความชื่นบานยามลาให้โลกมีกำลังก้าวไป บ่มีผู้ใด มาทดแทนพระเจ้าของลูก อยากเดินในทางที่ถูกโปรดปกป้องคุ้มครองพ้องภัย ขอสารภาพว่าลูกรักพระองค์สุดใจ มอบจิตวิญญาณใจกายถวายองค์ผู้ทรงรัก
เฮ้ย ฮาเลลูยา พยายามทำการ ตรงนี้ ไปทานตามความต้องการของเราไปแล้ว แม่
อาเมน พี่น้องไม่มีผู้ใด ที่จะรักเราเท่ากับพระเจ้านะคะ
แม่น
ผู้ทรงรักมนุษย์คนบาปนะคะ ทั้งๆที่เราเป็นคนที่ เหมือนไม่มีคุณค่าแล้วจะเดินไปลงนรกอยู่แล้วไม่มีคุณค่าในสายตาของคนอื่น หรือแม้แต่ในสายตาตัวเองนะคะแต่พระเจ้าทรงรักเรา ทรงวางแผนมาตายไถ่บาปให้เรา และพระองค์ก็ทำสำเร็จแล้วพระองค์ตายไถ่บาปและฟื้นจากตายนะคะ นั่นคือสิ่งที่พระองค์สำแดงให้เรารู้ว่าพระองค์รักเราจริงๆและพระองค์ <coughs> รักเราแบบมั่นคงนิรันดร์ พระองค์ไม่ได้รักเราน้อยกว่าเดิมหรือมากขึ้นกว่าเดิมแต่พระองค์รักเราเท่าเดิม รักเราเท่าชีวิตของพระองค์เท่าเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกเราจะสัมผัสหรือไม่สัมผัสนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะความรักของพระเจ้าไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รักนะคะแต่ความรักของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่นิรันดร์กาล เพราะว่าความรักของพระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าอีกพระภาคหนึ่ง พระองค์ดำรงอยู่นิรันดร์กาล พระองค์เป็นความรักพระองค์ก็เลยรักเราอย่างแท้จริงนะคะ พี่น้อง <coughs> นางอยากให้พี่น้องเชื่อสิ่งนี้นะคะ เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่รู้ว่าพระเจ้ารักแค่ไหน รักเขาแค่ไหนและเขารักพระเจ้าต่อ เป็นอันดับหนึ่ง ผู้นั้นแหละ จะทนต่อการข่มเหง จะทนต่อการ ทดลองได้ จะไม่ทิ้งพระเจ้าแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับพระพรแล้วแม้ว่าเขาจะ เจอความทุกข์ยากไม่ว่าจะรูปแบบไหน ถ้าเขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาและเขารักพระเจ้าต่อเป็นอันดับหนึ่ง เขาจะไม่ทิ้งพระเจ้านะคะและเราก็จะเดินไปถึงสวรรค์เราจะไม่ทิ้งความเชื่อกลางคันนะคะ